สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์ปิยพงษ์ทุ่งเย็นอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องงานทัศนศิลป์ที่สะท้อนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของทางภาคเหนือครับ วิชาทัศนศิลป์ กลุ่มสาระศิลปะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เครือโรงเรียนมาลีวิทย์ งานทัศนศิลป์ที่สะท้อนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ประเทศไทยมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งแต่ละภูมิภาคก็จะมีงานทัศนศิลป์ที่แตกต่างกันนะครับ ไปดูกันว่ามีแตกต่างเรื่องอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็คือตามลักษณะของภูมิประเทศ วัสดุอุปกรณ์ และก็ขนบธรรมเนียมประเพณีนั่นเอง งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นสะท้อนให้เห็นเรื่องใดบ้างนะครับ ก็อย่างเช่น ความรู้สึกนึกคิด ชีวิตความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมที่คนไทยในอดีตได้อาศัยอยู่นะครับ รวมถึงภูมิปัญญาของผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆ อันเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เลยนะครับ ซึ่งเป็นการบันทึกศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและการดำรงชีวิต งานทัศนศิลป์ที่สะท้อนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของทางภาคเหนือนะครับ แบ่งเป็น งานแกะสลักไม้ เครื่องเขิน และสุดท้ายคือเครื่องเงิน งานเครื่องไม้แกะสลัก ศิลปะจำพวกนี้นะครับ จะพบเห็นมากที่สุดในภาคเหนือ เพราะว่าทางภาคเหนือจะอุดมไปด้วยป่าไม้ งานทัศนศิลป์ประเภทนี้เลยมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับ ตัวอย่างงานจะเห็นอันนี้นะครับ เป็นผลงานแกะสลักภาพช้าง ปกติแล้วนะครับ ในสมัยก่อนจะนิยมแกะสลักเพื่อถวายแด่พระมหากษัตริย์ รูปแบบการนำเสนอจึงเป็นภาพคนและเกี่ยวกับเทพนิยายนะครับ ส่วนสองภาพนี้เป็นการแกะลักษณะที่เลียนแบบธรรมชาติ เครื่องเขิน เครื่องเขินเป็นภาชนะที่ใช้ในชีวิตประจำวันของทางภาคเหนือ ส่วนใหญ่ทำมาจากไม้ไผ่และมีการทาด้วยรักสีดำนะครับ บางที่ก็จะมีการประดับตกแต่งลวดลายอย่างสวยงาม ต่อไปเป็นเครื่องเงิน เครื่องเงินเป็นภาชนะที่ใช้ในชีวิตประจำวันของทางภาคเหนือนะครับ นำเม็ดเงินบริสุทธิ์มาหลอมแล้วหลังจากนั้นก็ตีขึ้นมาเป็นรูปของภาชนะ และอาจจะมีการกระเทาะให้เกิดลวดลายที่สวยงามครับ มาทบทวนกันนะครับนักเรียน งานทัศนศิลป์ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นคือ งานทัศนศิลป์ที่สะท้อนถึงเรื่องของความเป็นอยู่นะครับ ความรู้สึกนึกคิดสิ่งแวดล้อมที่คนไทยในอดีต อาศัยอยู่รวมถึงภูมิปัญญา อันเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งทางประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ หรือการดำรงชีวิตของทางภาคเหนือก็จะมีเรื่องของศิลปะเกี่ยวกับการแกะสลักไม้ เครื่องเขินและเครื่องเงิน แล้วพบศิลปะของภาคอื่นๆในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ